สวัสดีครับผมมาพบกันนะครับผมกับ ลัคนาที่สองนะครับรองจากบวยนะครับก็คือรองบวยนะครับ สิบหก ธันวาจนถึงประมาณ สิบสี่ มกรานะครับเป็น episode ที่ สิบสาม นะครับผมก็ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำเนาะก็ทำสักหน่อยละกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของปีหน้านะครับเป็น ลัคนาพฤษภในปีหน้าดูคร่าวๆว่าเป็นอย่างไรนะครับในช่วงของ ดวงดาวเนาะเราก็เดินทุกสามสิบวันก็คือ หนึ่งช่วงของเขานะครับมันก็จะไปตกครึ่งๆนะครับมันจะไม่ใช่ตกแบบว่า ต้นเดือนมกราจนถึงประมาณปลายเดือนมกราสามสิบเนาะมันจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนโคจรของดาวอาทิตย์นะครับบางคนอาจจะบอกว่าทำไมเพจนี้ช่องนี้ทำเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยทำรูปแบบของการทำนายครึ่งๆกลางๆอ่าเพราะว่าเรายึดตามหลักของการเดินของดาวอาทิตย์นะครับใครที่เข้ามาใหม่เนาะอธิบายนิดนึงแล้วกันเพราะว่าดาวอาทิตย์เองเนี่ยเขาจะมีการเดินทางประมาณกลางเดือนจนถึงกลางเดือนแล้วเป็นอย่างนี้ทุกๆปีนะครับแล้วเป็นอย่างนี้ทุกๆปีนะครับตารางของดาวอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเอ่อเนี่ยที่เป็นกระดาษเนี่ยที่ผมทำเอาไว้เนาะก่อนที่จะขึ้นเป็นเป็นกราฟิกเนี่ยทุกๆปีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้แล้วมันจะห่างกันแค่อย่างเช่นเนี่ย สิบเจ็ดธันวาจนถึงประมาณสิบห้ามกราคมปีหกเจ็ดเมื่อคือเมื่อเมื่อต้นปีที่แล้วต้นปีนี้เนาะเสร็จแล้วพอวันเนี้ยมันมาเป็นสิบห้า สิบหกธันวาจนถึงสิบห้ามกราคมปีหกหกไม่ใช่เออวนไปวนมาเนี่ยมันต้องหกหกก่อนแล้วค่อยมาเป็นหกเจ็ดแล้วหกเจ็ดก็ค่อยไปหกแปดใช่ป่ะประมาณนี้เนาะอ่านะครับอันนี้หกแปดหรือหกเจ็ดหกแปดล่ะอืมหกแปดหกแปดเนาะ <laughs> มัวไปใหญ่ละกูสิบแปดหกแปดนะวันนั้นมันก็จะไล่แบบเนี้ยนะครับทุกปีมันก็จะไล่แบบนี้แต่ว่าห่างกันแค่บางทีก็เป็นสิบเจ็ดบางทีก็เป็นสิบหกบางทีก็เป็นสิบห้าห่างกันแค่นี้เองนะครับห่างกันวันสองวันแต่ว่าทุกๆปีก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกๆปีก็เป็นประมาณนี้นะครับก็อย่างเช่น ไปดูที่ทำเอาไว้ทำเป็นกระดาษเก็บเอาไว้ตลอดนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็ปีหกห้า หกหก หกเจ็ด หกเจ็ด หกแปดแล้วเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงนิดเดียวเองเปลี่ยนแปลงจำนวนวันนิดเดียวเองสิ่งเนี้ยมันทำให้เรารู้จักอะไรครับรู้จักการวางแผนว่าทุกๆปีเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ตรงช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ใช่ป่ะเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ ทำไม ทำไมดาวอาทิตย์เอ่อทำไมฉันเดือนนี้ฉันถึงไม่มีงานแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยทุกๆปีทุกๆครั้งไปเออเนาะก็เพราะว่าดาวมันไปตกที่เดิม ทุกปีไงครับนั่นแหละนั่นเรื่องของดาว อาทิตย์มันเป็นแบบนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นการเดินทางของดวงดาวที่เป็นดาวอาทิตย์เนาะอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าสิบหกธันวาจนถึงประมาณสิบสี่มกราช่วงเวลาเนี้ยดาวอาทิตย์อาจจะอยู่ในราศีธนูอยู่ตลอดเลย คนลัคนาธนูก็จะบอกโอ้ช่วงปีเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยงานฉันเยอะเหลือเกิน แต่พอเดือนที่แล้วทำไมงานฉันไม่มีเพราะว่าดาวอาทิตย์ของคุณไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับเหมือนกันถ้าสมมติว่าบอกช่วงเวลาเนี้ย คนลัคนามังกรบอกโอ้ยโคตรสบายเลยไม่มีงานแทบจะตกงานใช่ปะอ่ะ แต่พอเดี๋ยวไปเดือนหน้าดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ตรงนี้กลายเป็นงานเข้าคนลัคนามังกร เนาะคนลัคนากรกฎเนี่ยเราบอกว่าทำไมทุกๆปีช่วงแบบว่าเนี่ยสิบหกธันวาจนถึงประมาณสิบสี่มกราแบบโอ้โหอีลุงตุงนางชิบหายเลยอะไรก็เข้ามาอะไรก็เป็นอุปสรรคทำอะไรก็ไม่ราบรื่นใช่ป่ะก็เพราะว่าดาวอาทิตย์มันตกอริทุกปีในช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับนี่แหละเป็นที่มาของ การทำนายว่าทำไมต้องใช้สิบห้าจนถึงสิบห้าหรือกลางเดือนจนถึงกลางเดือนนะครับคนที่เข้ามาใหม่อาจจะ ขายข้องใจแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลัคนาพฤษภกันเลยแล้วกันนะครับว่าในเฟสเนี้ยนะครับก็คือสิ้นปีจริงๆอย่างที่บอกว่าดูจาก intro แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเพราะว่าสิ้นปีแล้วดาวมันเดินปีเนี้ยดาวมันเดินน้อยนะครับดาวมันเดินน้อยเพราะว่าทุกปีดาวมันก็จะแบบว่าเดี๋ยวเดินไปนู่นเดี๋ยวเดินไปนี่ใช่ป่ะพอปีนี้เนี่ย ดาวที่เดินในช่วงของสิบหกธันวาจนถึงประมาณสิบสี่มกราปีหกแปดเนี่ยมีแค่สามดวงเหมือนเดิม คือดาวอาทิตย์ย้ายใช่ป่ะดาวอาทิตย์ย้ายก็ย้าย จากเรือนหนึ่งไปสู่เรือนหนึ่งนะครับสิบหกธันวาปีหกเจ็ดนะครับเอาเบอร์ซะ <laughs> พอดีผมดูจอนู้นนะผมไม่ได้ดูจอนี้นะครับอ่ะพอสิบหกธันวาจนถึงประมาณสิบสี่มกราปีหกแปด หนึ่งเดือนดาวอาทิตย์ของคนลัคนา พฤษภ ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะ นะครับมรณะวันนั้นเราก็ต้องระวังในเรื่องของอะไรครับโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับสายตาความดันไมเกรนใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องงานล่ะอาทิตย์เป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบก็ต้องระวังตกงานไม่รู้ว่าคนลัคนาพฤษภเนี่ยอยู่โรงงานผลิตรถยนต์หรือเปล่าเนาะใช่ไหมอาจจะมีบ้างเนาะอาจจะมีบ้างเนาะอย่างที่บอกนะการทำนายไม่ได้ทำนายว่าต้องเป็นทุกคนมันคือ เกณฑ์ชะตา มันคือเรื่องของเอ๊ะสถิตินะครับไม่ใช่ว่าพฤษภทุกคนจะต้องตกงานนะครับไม่ใช่มันก็แล้วแต่ด้วยจังหวะเวลาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเป็นแค่การทำนายตามสถิติเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์มีโอกาสดีกว่ามีโอกาสที่คนลัคนาพฤษภจะป่วย มีโอกาสที่จะตกงานได้ไหมได้เพราะอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนของมรณะ นะครับแต่ทีนี้เขามีพฤหัสช่วยไง เขายังมีพฤหัสทับตัวเองอยู่แปลว่าพฤหัสอาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเราได้ไหมผู้หญิงที่เป็น เอ่อกัมมะก็คือ อาซอ อาซอหรือผู้จัดการผู้หญิงอาจจะช่วยเหลือเราได้ไหมใช่ไหมครับหรือว่าไปทะเลาะกับเขาใช่ป่ะมรณะเกิดขึ้นจากกัมมะกัมมะคืออีป้าคนนี้มาทะเลาะกับกู <laughs> ใช่ป่ะเออ เอาเรื่องเหมือนกันเนาะอ่ะหรือว่าพฤหัสของคุณใช่ไหมอยู่ในเรือนนี้นะครับพฤหัสของคุณนั้นอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนลัคนาอยู่แล้วพฤหัสก็คือผู้ใหญ่อะคอยช่วยเหลือเรานะครับผู้ใหญ่เนี่ยคอยช่วยสนับสนุนเรานะครับแล้วพฤหัสตอนนี้นวางมาอยู่ที่ไหนครับนวางมาอยู่ที่สัชชะอามาเหมือนเพื่อนมาเหมือนเพื่อนแล้วเข้ากระดุมพระเดือนถึงช่วงต่อไปนะครับก็แสดงว่าโอเคพฤหัสยังช่วยเหลือเราจะตกงานอะไรยังไงเนาะก็ไปหาพฤหัสคนนี้คอยช่วยเรานะอย่าไปต้านกับเจ๊คนนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเรื่องของดวงดาวมันบอกอะไรเราได้หลายอย่างถามว่าบอกแล้วมันเป็นจริงเป็นจังตรงนั้นไหมเออ แล้วแต่ แล้วแต่เนาะจะบอกเรื่องของมึงก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ <laughs> จะบอกว่า อืมก็มันมันคือโอกาสไงมันคือความเสี่ยงอะอ่ะใช่ป่ะถ้าผมบอกว่าอ่ะอาทิตย์จะตกมรณะนะมีความเสี่ยงที่จะตกงานนะเราต้องทำอย่างไรใช่ป่ะเออจริงไหมเพราะนั้นเราต้องทำอย่างไรเฮ้ยเขาทำนายว่ะว่ามันจะตกงานว่ะเฮ้ยกูไม่เชื่อ <laughs> ตกจริงว่ะชิบหายแล้ววันนั้นเขาก็ทำนายมาทำไมกูไม่เชื่อเขาวะเออกูก็มัวแต่ละละเลงละเลงละเลงไปดู อืม <laughs> เนาะมัวแต่ละเลงละเลงไปเป็นปลาหมึกแถวบนอะไรเงี้ยเออเนาะชิบหายเลยเนาะ ใช่ป่ะนั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่บอกแล้วเขาถามว่า <laughs> เขาถามว่าแต่ก็บอกว่าอืม แต่ก็บอกว่า ช่วงเวลานี้อย่าไปที่อโคจรเนาะสมมติ สมมติลัคนาอะไรดีอะ ลัคนาเมฆแล้วกัน สมมติลัคนาเมฆนะตั้งลัคนาไว้ตรงนี้ใช่ป่ะ สมมติลัคนาเมฆตั้งลัคนาไว้ตรงนี้แล้วราหูมันอยู่ในเรือนวินาศของเขาก็จะเตือนว่าช่วงนี้อย่าไปที่อโคจรนะอย่าไปแบบว่าแปดดีเอออย่าไปโรงแรมแถวสุขุมวิทเนาะอืม โอ้ยกูไม่เชื่ออืม อืมนั่นแหละครับ ตามนั้นแหละเนาะเพราะนั้นการทำนายน่ะมันบอกว่า ควรเตือน จะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องของคุณเนาะบางคนบอกว่าไม่เชื่อเลยเรื่องหมอดูหมอดูอ่ะเออเรื่องของมึงอ่ะ <laughs> นะครับเพราะนั้นคนลัคนา พฤษภเนาะช่วงเวลาของสิบหกธันวาจนถึงประมาณสี่ สิบสี่มกราเลยอาจจะมีการแบบว่าเออไปกับโรงงานผลิตรถยนต์ก็เป็นไปได้นะครับผมนั่นแหละประมาณนั้นหรือว่าคุณอยู่ช่อง <laughs> ช่องอะไร เออ นะ หนูอยู่มาตั้งยี่สิบปีหนูยังเป็นผู้ประกาศข่าวหนูยังตกงานเลยค่ะอืม อ่านั่นนะครับประมาณนั้นเนาะอืมเพราะนั้นก็ต้องระวังเนาะไม่ใช่ว่าอยู่นานอยู่มาต้องยี่สิบปี คือไม่ได้อะไรเนาะคือเหมือนเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเราอยู่ที่เนี่ยมันเป็นครอบครัวเราเป็นครอบครัวข่าวแล้วเราอยู่มาตั้งยี่สิบปีเราก็ต้องแบบว่าอืม พอถึงเวลาวันหนึ่งโลกมันเปลี่ยนแปลงไปมันก็ใช่ปะ มันไม่มีอะไรที่ยังมั่งยืนนะครับเพราะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้เสมอพร้อมทุกเวลาประมาณนั้นเนาะดาวตกอยู่ในเรือนมรณะก็ถือว่าไม่ดีเสร็จแล้วจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยวันที่สามสิบธันวาดาวอีกหนึ่งดวงที่จะย้ายก็คือดาวศุกร์ใช่ไหมดาวศุกร์ย้ายเป็นอุจจาวิราชศุกร์เดิมอยู่สุภาอยู่แล้วโอเคดีงาม อืมตอนตกงานหกกับเจ็ดสึกมาอยู่ด้วยกัน <laughs> ตายห่านะครับตรงนี้ทำไงดีล่ะเออหกเจ็ดมาอยู่ในเรือนของกัมมะอ่ะงาน งานแบบว่ามรณะเฮ้ยงานไม่ค่อยมีหกตอนนั้นก็ยังดีๆอยู่ใช่ป่ะพอเริ่มมรณะตั้งแต่วันที่วันเนี้ยเริ่มวันมรณะตั้งแต่วันเนี้ยใช่ป่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเฮ้ยเงินที่มีที่มีความสุขแม่งร่อยหรอลงว่ะ ใช่ป่ะก็ไปเจอสุขกัมมะทำยังไงดีคิดยังไงให้ทำเงินให้ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็เจอกับเจ็ดก็คือการพัดพรากจากไปเรื่องของการเงิน เรื่องของความรัก โยกเข้าไปหาเรื่องของการงานได้ไหมเออได้ด้วยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นหกย้ายถือว่าหกย้ายดีไหมครับหกย้ายเข้ากัมมะถือว่าดีนะเฉพาะหกอย่างเดียวย้ายเข้ากัมมะเป็นอุจจาวิราชด้วยสวยรวย ดูมีสง่าราศีมีคนรักมีคนใคร่นะครับคนชื่นชมแต่ มันไปเจอกับใครครับมันไปเจอกับเจ็ดเพราะนั้นหกเจ็ดเป็นคู่ศัตรู ทำดีทำสวยทำได้แต่ต้องระวังอีป้าคนนี้อืมนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเรือนกัมมะบางทีเราทำดีทำงามเอ้ยทำงานแบบว่ารอบคอบใช่ป่ะคิดวางแผนมาก่อนละดูดีเลยแต่อีป้าคนนี้ อืม จีเรียสใช่ป่ะเออประมาณนั้นแล้วมันก็โยกกลับไปหาหนึ่งที่เมื่อกี้บอกอ่ะกลายเป็นว่าช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์ตกมรณะอ่ะเราก็ไปมีการทะเลาะหรือไม่มีการแบบว่า วุ่นวายกับไอ้ดาวที่อยู่ในกัมมะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังไว้หกถือว่าย้ายมาดีแต่ไปเจอคู่ศัตรูถือว่าเสียนะครับเพราะนั้นมันก็มีสองความหมายที่เกิดขึ้นนะเสร็จแล้วพอหลังจากสิ้นเดือนไปเนาะเขาดาวเสร็จตื่นเช้ามาวันที่สองมกรานะครับสี่ย้ายเป็นประนะครับย้ายแบบเสิร์ชรวดเร็วสิบแปดวันนะครับเพราะว่า ดาว ดาว ดาวอะไรวะดาวพุธเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมานานนานตั้งแต่ยี่สิบสี่ตุลาใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันอยู่อะไรครับมันอยู่ปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนมานานใช่ป่ะย้ายออกมานานไปย้ายตกมรณะร่วมกับดาวอาทิตย์อีกใช่ป่ะดาวอาทิตย์เป็นเรื่องการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบดาวพุธเป็นเรื่องการเจรจาการค้าขายการสื่อสารช่วงสองมกราคมจนถึงยี่สิบมกราคมถามว่าสภาพการค้าขายคล่องตัวไหม โดยปกติต้นปีก็จะหยุดกันถูกปะเออหยุดกันเดี๋ยวติดตรุษจีนอีกก็จะหยุดอีกใช่ปะเพราะตรุษจีนปีนี้รู้สึกจะเป็นมกรานะครับเพราะนั้น มันก็จะเป็นช่วงของวันหยุดการค้าขายมันอาจจะซบเซาใช่ป่ะหรือจริงๆมันก็คือเป็นการแบบเขาดาวแล้วยาวยิงยาวมากี่วันอะหยุดกี่วันอะเออใช่ป่ะมันก็เป็นไปได้นะเพราะนั้นคนลัคนา พฤษภใช่ป่ะดาวที่ย้ายเข้ามาตรงนี้ก็ถือว่าดาวพุธย้ายเสียเสิร์ชป่าแต่เร็วไม่เป็นไรแค่สิบแปดวันเองเดี๋ยวมันขึ้นไปตรงนี้ละนะครับเพราะนั้นถือว่าในช่วงเวลาเนี้ย จนถึงประมาณกลางเดือนหน้าเนี่ย คนลัคนาพฤษภก็จะย่ำแย่หน่อยนะครับเนื่องจากหนึ่งดาวอาทิตย์เสียนะครับตกอยู่ในเรือนมรณะระวังโรคภัยไข้เจ็บนะครับสองดาวศุกร์ย้ายขึ้นไปอาจถือว่าดีนะครับศุกร์ย้ายขึ้นถือว่าดีนะครับไปช่วยในเรื่องของการงานความมีเกียรติ การงานการวางแผนเรื่องของการเงินเรื่องของความรักดีแต่ให้ระวังคู่ศัตรูคือเจ็ดตัวนี้นะครับเสร็จแล้วพอในช่วงหลังเขาดาวมาก็ระวังคำพูดของคุณนะครับในเรื่องของการเจรจาค้าขายอาจจะลดน้อยถอยลงไปช่วงซบเซาในช่วงแรกๆนะครับต้องระวังนั้นมีอยู่แค่นี้เองนะครับนี่คือในช่วงของ เอ่อ สเต็ปที่สิบสามของเรานะครับก็ทีนี้เราลองไปดูซิว่าปีหน้าเนี่ยคนลัคนา พฤษภจะเป็นไงเนาะดูจากรูปแบบของตรงนี้แล้วเนี่ยคุณคิดว่าปีหน้าจะเป็นไงครับ อืม นั่นแหละครับ ปีหน้าของคนพฤษภจะเป็นไงครับคุณจะเป็น เออวัววัวที่แบบว่าดูมีสง่าราศีหรือจะเป็นวัวน้อย เต้าตู้ <laughs> แก่ๆเท่าๆชราอะไรประมาณนี้นะครับเรามาดูคนลัคนาพฤษภกันว่า คนลัคนาพฤษภเนี่ยในปีหน้านะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย ดาวใหญ่สี่ดวงที่จะบังคับคุณเนี่ย มันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ การทำนายดวงปีหน้าส่วนใหญ่ก็ใช้ดาวสี่ดวงนี้เพราะว่าเรารู้แล้วเราดูเพจนี้ดูช่องนี้มันเยอะแล้วเรารู้แล้วว่าดาวดวงเล็กๆเนี่ยมันก็เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปเรื่อยๆจนครบรอบมันถูกไหมครับแต่ไอ้ดาวใหญ่สี่ดวงนี้แหละที่เป็นตัวกำหนดชะตาส่วนใหญ่นะครับแล้ว ปีนี้ เราเรียกว่าอะไรนะ ปีพฤษภาธมึนใช่ไหม เพราะว่าดาวทั้งหมดย้ายในช่วงพฤษภาสามดวงใหญ่นะครับจะมีดาวมฤตยูเท่านั้นที่ไม่ย้ายเพราะมฤตยูนั้นอยู่ยาวนานไปเจ็ดปีย้ายเมื่อปีหกหกเพราะนั้นไม่ย้ายแล้วนะครับดาวที่ย้ายดวงแรกสุดนั้นคือราหูครับราหูจะย้ายจากที่อยู่ในลาภะลาภผลคนลัคนาพฤษภเอ้ยปีที่แล้วได้ลาภผลได้การเดินทางใช่ป่ะได้ไหวพริบในการที่จะจัดการเรื่องต่างๆย้ายเข้ากัมมะอ่ะถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะห้าพฤษภาดาวราหูย้ายวันที่ห้านะครับพฤษภาย้ายเข้ามากัมมะก็เป็นเรื่องของการเดินทางอีกแหละเป็นเรื่องของอาจจะเดินทางมากขึ้นปีที่แล้วได้เดินทางเป็นลาภะแต่เดือนปีนี้ได้เดินทางเป็นการกระทำแปลว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นลาภใช่ป่ะแต่ปีนี้ต้องไป ต้องไปต้องเดินทางต้องเคลื่อนไหวต้องเคลื่อนที่ก็ถือว่าโอเคใช้ไหวพริบให้เป็นในเรื่องของการงานใช้การเดินทางใช้การความคล่องตัวให้เป็นอาจจะแบบทำงานสีเทาๆได้ไหมเออ ก็แล้วแต่เนาะเสร็จแล้วหลังจากวันที่ห้าเป็นวันที่สิบสามพฤษภาดาวพฤหัสที่กุมลัคนาของคุณอยู่ก็จะย้ายเข้าเรือนนี้วิ่งเข้ามาทางนี้นะในปีหน้าทั้งหมดถือว่า พ้นเคราะห์พ้นโศกไปแล้วนะครับคนลัคนาพฤษภเนาะเพราะดาวคุณไม่ได้อยู่ในสามเรือนนี้นะครับวินาศะอริแล้วก็มรณะนะครับถือว่าพฤษภเนี่ยเขาทรงตัวดีขึ้นแล้วนะครับการทรงตัวของเขาการอะไรของเขาดีขึ้นแล้วเมื่อดาวพฤหัสกุมลัคนาปีนี้ผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือเราใช่ป่ะเราใช้ความรู้ความสามารถหรือมีการเรียนรู้มากขึ้นพอปีหน้าเนี่ยดาวพฤหัสย้ายเข้าไปกระดุมพระหลังวันที่สิบสามพฤษภาเป็นต้นไป นะครับแต่เนี่ยพฤหัสจะไม่ได้เดินอยู่ในช่องเดียวปีหน้าหรือปีต่อๆไปเนี่ยถ้าคุณดูเทนลิงของผมเนาะพฤหัสสิบปีคุณจะเห็นเข้าไปดูในโหราศาสตร์เบื้องต้นได้นะครับมีพฤหัสสิบปีลองหาดูว่าพฤหัสเดินยังไงนะครับปีหน้าพฤหัสจะเดินลงมาอย่างนี้เสร็จแล้วเดินกลับขึ้นไปข้างบนแล้วเดินลงมาข้างล่างอีกจนครบวาระของมันหนึ่งปีนะครับเพราะนั้นมันไม่ได้อยู่ในช่องของกระดุมพระช่องเดียวนะครับมันอยู่ในช่องของสหัชชะด้วยนั้นมันก็เป็นเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถการมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือการมีเพื่อนกัลยาณมิตรเข้ามาก็ถือว่าดาวพฤหัสเองไม่ได้เสียหายอะไรถือว่าย้ายทั้งสองเรือนก็ถือว่าดีทั้งคู่นะครับดีทั้งคู่นะเสร็จแล้วไปดู ดาวเสาร์ดาวเสาร์จะย้ายวันที่สิบเก้าเห็นไหมพฤษภาทั้งนั้นเลยนะครับทั้งนั้นเลยวันพฤษภาวันปีหน้าพฤษภาเตรียมตัวไหว้รับส่งดาวสามวันนะครับประมาณนั้นดาวเสาร์ย้ายสลับกับดาวราหูจากที่อยู่กัมมะเหนื่อยเหลือเกินอ่ามึงเหนื่อยมากปีนี้เอาลาภะไปใช่ป่ะมึงเหนื่อยมากปีที่แล้วทำงาน โอ้โหหัวเป็นเกลียวตัวเป็นน็อตใช่ป่ะเอาลาภะไปความเหนื่อยยาก มาเป็นลาภะลาภผลให้เราความเหน็ดเหนื่อย มาเป็นลาภผลให้เรานั่นเองนะครับถือว่ามันเป็นการสร้างโครงสร้างของ พื้นฐานชีวิตของเราให้มากขึ้นประมาณนั้นนะงั้นถือว่าการย้ายมาย้ายมาดีแล้วถามว่าดาวห้าเจ็ดศูนย์เจอกันไหมครับ เออ ดาวคู่ศัตรูความรุนแรงการพัดภาคเลือดตกยางออกเจอกันไหม ไม่เจอกัน ไม่เจอกันนะเพราะว่า ดาวพฤหัสเมื่อกี้บอกย้ายก่อนใช่ป่ะย้ายก่อนวันที่สิบสามเสร็จแล้วอีกแค่หกวันดาวเสาร์ย้ายขึ้นไอ้นี้ไม่อยู่ละ ใช่ป่ะไอ้เจ็ดมาเจอใครเจอศูนย์ใช่ป่ะเจอศูนย์ก็เจ็ดศูนย์ ก็ อยู่เฉยๆเสือนอนกินเออนะมันมาเจอกันอีกทีตอนน่าจะประมาณกลางๆปีอ่ะ กลางๆไปแล้วมั้งน่าปลายปลายปีนะเออเพราะมันย้ายพฤษภาใช่ป่ะก็น่าจะประมาณ สามสี่ เดือนอ่ะมันมาเจอกันอีกทีตอนห้าย้ายมานี่ ห้าย้ายมานี่โยกก็ไปหาศูนย์โยกก็ไปหาเจ็ดนะครับตรงนี้แหละ ก็ต้องรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเล็กๆน้อยๆเนาะตรงนี้ที่จะต้องระวังกันถามว่าต้องระวังกันทุกลัคนาไหม ระวังกันทุกลัคนานะครับเพราะว่าห้าศูนย์เจ็ดมันไม่ใช่ดาวที่ดี มันดาวดาวเสียดาวดี เป็นบาปเคราะห์กับสุภเคราะห์เจอมนุษย์ยูขยายอำนาจ ห้าเจ็ดศูนย์นะครับชุดนี้เจอกันแน่นอนนะครับเจอกันแน่นอนช่วงเวลาไหนติดต่อติดตามปีหน้านะครับในช่องนี้ถ้ายังมีชีวิตทำอยู่ นะครับทุกวันนี้กูไม่ได้นอนนะครับต้องมานั่งทำตีสองแล้วว่านี้เนาะเพราะนั้นปีหน้าเราจะเห็นการเคลื่อนโคจรของดาวละว่ามันจะมีความสนุกสนานแค่ไหนแต่ดูดูแล้วพฤษภไม่ได้น่าห่วง ไม่ได้น่าห่วงนะอะไรนะครับดูแล้ว ถ้าคุณรู้อย่างเงี้ยคุณก็รู้ว่าเฮ้ยราหูมากัมมะฉันต้องเดินทางฉันต้องเคลื่อนไหวเสาร์เป็นลาภะเออเหนื่อยแล้วฉันได้ใช่ป่ะพฤหัสเออยังคอยช่วยเหลือฉันอยู่ฉันยังเกาะพฤหัสโตดวงนี้อยู่ส่วนมนุษย์ยูเนี่ยก็อยู่ที่เดิมตัวเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงผมบอกแล้วว่าปีที่แล้วมนุษย์ยูย้ายมาพฤษภเปลี่ยนไหม ใครยังไม่เปลี่ยน อีกหกปีคุณก็ต้องเปลี่ยนตอนนี้มนุษย์ยูอยู่ในเรือนของตัวเรา ใช่ไหมครับมันก็มีผลเป็นนวางอยู่ที่เรือนลาภะอ่าจนถึงพฤษภาปีหน้ามั้ง นะถ้าจำไม่ผิดนะก็ยังได้ลาภะลาภใหญ่อยู่ใครยังไม่กวาดลาภรีบกวาดลาภใหญ่มาเพราะว่าหลังจาก การเปลี่ยนแปลงนวางไปนวางที่สี่จะอยู่ตรงนี้ครับวินาศะครับมนุษย์อยู่ตัวเราเองทับตัวเรามนุษย์อยู่ทับตัวเราแต่ไปมีผลวินาศะเออ จะแปลความว่าอะไร ลองดูแล้วกันนะครับลองติดตามกันในปีหน้านะครับผมเราก็จะเห็นว่าคุณเองจะเป็นแบบนี้หรือจะเป็นแบบนั้นนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมเจอกันปีหน้าสวัสดีครับ